Do you do your homework ค่ะ เดี๋ยวอธิบายที่ตอบข้อ B เอ้ย ข้อ3ผิดผิดเออ ข้อ3ตอบ B เอาใหม่เอาใหม่ดูผิดข้อ ข้อ3ข้อ3ตอบ B They เราใช้ are ค่ะ แต่อันนี้มันอยู่ในรูปประโยคปฏิเสธหมดเลยใช่ไหมคะ มองไม่เห็นอ่ะ ไอ้น้องขยายให้อีกหน่อยนะ เออ ขอบคุณค่ะ แล้วลดอีกนิดนึง ให้เห็นดีด้วย เออ ถูกต้อง They เราใช้ are ประโยคปฏิเสธมันเลยเป็น aren't ใช่ไหมคะ aren't playing ถูกต้องไหมคะ โอเค เอาเข้าใจ ข้อ4ข้อ4ข้อ4ตอบ A are you ใช่ไหมคะ Doing homework โอเคเข้าใจไปต่อข้อ5ค่ะ ข้อ5ตอบอะไรคะ
ตอบ B ครับ
ข้อ5ตอบ B He is studying English this week เราดูนะคะ this week อะค่ะ คือคำที่บอกว่าเป็น present continuous tense เนี่ย ดูไปด้วย สังเกตตัวท้าย อ่ะ ไปข้อ6ค่ะ ไม่เห็นโจโอเค อ่ะ อ่านพร้อมกัน ข้อ6 we
We are
เออตอบคำตอบไปได้เลย อ่ะ เอาใหม่นะ อ่ะหนึ่งสองสามข้อ6โอเคค่ะ ข้อ7ข้อ6ตอบ C ข้อ7ตอบข้อ7อ่านแล้วก็คำตอบเลยค่ะ The baby ตอบว่า is crying ถูกต้องไหมคะ ประโยคนี้เห็นไหมน้อง นิดนึงมันจะไม่มีประโยคสุดไอ้นั่นอะเหมือนประโยคท้ายแล้วเห็นไหมคะ ไม่มีคำว่า now ไม่มีคำว่า at this moment น้องเห็นไหมคะ แต่ประโยคนี้เป็นประโยคพิเศษก็คือเครื่องหมายตกใจค่ะ เครื่องหมายตกใจแปลว่าเหตุการณ์นั้นกำลังเกิด อันนี้ค่ะมันจะเป็น present continuous tense จำไว้นะ เครื่องหมายตกใจ อันนั้นคือ present continuous tense อันนี้จะแปลกเพื่อนจำไว้นิดนึง
นะครับวันนี้ก็เป็นการ
เผื่อมันออกสอบ
ติวข้อสอบในส่วนของ
ข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8เอาอ่านเลย
ศูนย์ส่งเสริมนักเรียนนายสิบมณฑลฐานบกที่ 44 นะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับฐานกองบัญชาการ
Listening to music ถูกต้องไหมคะ She isn't listening to music ข้อ 8 ตอบ
มณฑลฐานบกที่ 44 เพื่อ เตรียมความพร้อม
A ถูกต้องไหมคะ
ในการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบฐานบกรุ่นที่
ข้อ 9 ค่ะ
30 ต่อไป
ข้ อ 9ตอบอะไรคะ Is it raining outside ถูกต้องไหมคะ อันนี้เป็นประโยคคำถาม แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไร ตอนนี้ข้างนอกฝนตกไหม ประมาณนั้นถูกต้องไหมคะ เห็นไหมน้องแปลไม่ถูกแต่น้องตอบถูกได้ไง เออ เพราะว่าเราพอมีแบบว่าพื้นฐานใช่ไหม พอจะดูออก <laughs> อะไรหัวเราะอะไร ข้อ10ข้อ10ตอบอะไรคะ
I am not
I am not working today ใช่ไหมคะตอบ
ครับ
A เนาะ
ครับ
ข้อ10ตอบ A ต่อไปข้อ11ข้อ11อ่านคำตอบเลยค่ะ
My
My friends
friend are
are waiting for